สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์ที่ปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และเปิดไพ่ส่วนส่วนตัวในรอบนี้นะคะ ก็ add ไลน์ทักแชทเข้ามาจองคิวได้เลยนะคะ ถ้าปิดรับแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนั่นทีนี้ในเวลาเวลานี้นะคะ ในขณะนี้เรามาดูกันสิว่า ใครกำลังคิดถึงคุณ ใครรอคอยคุณ ไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่คุณกำลังได้เจอ ขอพลังงานของทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ใครกำลังคิดถึงคุณ ใครที่เป็นความรักที่คุณกำลังได้เจอคะ ออกมาแล้วนะคะ Ace of Cups ค่ะ แล้วก็ Page of Wands สวยงามมากๆเลย มีคนคิดถึงคุณอยู่นะคะ เนื้อคู่รักแท้ของคุณ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่คะ Four of Wands Page of Wands นะคะ คุณรู้ไหมว่าคุณมี soulmate เนื้อคู่รอคุณอยู่นะคะ เป็นพลังงานแห่งความรู้สึกคิดถึง soulmate ระหว่างกันและกัน เขาเรียกว่า soul connection อ่า soul connection spiritual ของคุณนะคะ intuition ของคุณกำลังรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างนะคะ ส่งสะท้อนพลังงานบางอย่าง แล้วก็ความรักของใครบางคนกำลังเดินทางมาหาคุณ เป็นพลังงานใหม่ๆนะ คือก้าวใหม่ของความรักความสัมพันธ์ คุณกำลังได้เริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่ การออกเดท การพบเจอพบปะนะคะ connection ใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆ กิจกรรมใหม่ๆนะคะ เรื่องของการงานใหม่ๆ ก็คือหมายถึงว่าสิ่งที่คุณกำลังที่ได้เจอกับความรักครั้งนี้ เป็นความรักที่ออกมาจาก ออกมาจากความรู้สึกของคุณ intuition ของคุณ สิ่งที่คุณเรียกร้อง สิ่งที่คุณดึงดูด สิ่งที่คุณอธิษฐานนะ ในความเชื่อในเรื่องของความรัก แล้วก็อาจจะได้พบเจอกับเขาคนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกิจกรรมใหม่ๆที่คุณทำนะคะ energy ของคุณที่เป็นพลัง positive เช่นอาจจะได้เจอกันระหว่างกิจกรรมนะคะ งานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานปาร์ตี้ งานรื่นเริง หรือว่าการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของการงาน หรือว่าพบเจอในที่ทำงาน หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นเหมือนกับการเป็น เป็นงาน การเป็นงาน เป็น เป็นงานเป็นการนะคะ การได้แบบเฉลิมฉลองบางอย่าง ทำให้คุณได้พบเจอเขา หรือช่วงเวลาแห่งความสุขบางอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณ แล้วมันสะท้อนพลังงานที่คุณจะได้พบเจอกับเขาคนนั้น อย่างไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ soulmate ของคุณคิดถึงคุณ ความรู้สึกพลังงานของ Ace of Cups ค่ะ ของใครบางคนที่ส่งมาหาคุณ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ Queen of Cups Hermit ค่ะ คุณรู้สึก คุณรู้สึกว่า คุณรู้สึกว่าใครบางคนกำลังส่องคุณอยู่ กำลังคิดถึงคุณอยู่ คุณเจอใครแล้ว คุณเจอใครคนนั้นแล้ว ใครกำลังคิดถึงคุณ ความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้น Strength สวยงามมากๆค่ะ คุณน่ารักมาก คุณรู้สึกว่าคุณจะได้ความรักที่ดี แล้วก็ความรักที่มีมีค่านะคะ มีคุณค่ามากๆเลย ไม่ว่าตอนนี้คุณโสดนะ บอกเลยค่ะว่าคุณกำลังได้เริ่มต้นพบเจอกับคนใหม่ๆ ในความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามา คุณกำลังได้มองเห็นความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ และบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณกำลังเหมือนเหมือนเจอใครบางคนอยู่นะคะ ซึ่งเป็นพลังงานของ Soul Connection หรือว่า Soul Contract นั่นหมายถึงว่าคุณกำลังได้เจอกับเขานะคะ ด้วยพลังงานของของคนทั้งคู่ในเรื่องของ ดี วาย ที่กำลังนำพาให้คุณและมาและเขาได้มาพบเจอกัน The Death อัศวินไม้เท้า การกลับมาเพื่อเริ่มต้นใหม่ของใครบางคนนะคะกำลังจะเข้ามา The Hierophant แล้วก็ The Star Divine Masculine แล้วก็ Divine Feminine นะคะ พลังงานหยินหยางบางอย่างระหว่างคุณและเขาสะท้อนถึงกัน คนโสด คุณได้พบเจอเนื้อคู่ที่ที่ตรงสเปคตรงหัวใจค่ะ แล้วก็เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณออกแบบไว้วาดฝันไว้ เป็นคนดีนะคะ อบอุ่นน่ารัก friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ จิตใจดี แล้วก็เป็นพลังงานที่มีความเป็นผู้นำสูงมากๆ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่กล้าหาญหนักแน่น ชอบเผชิญ ชอบความไล่ล่านะคะ มีความเป็นผู้นำสูง มีความรับผิดชอบในตัวเองมากๆ แล้วก็เป็นคนที่รู้จักที่จะรู้จักที่จะปฏิบัติกับความรักความสัมพันธ์นะ ถึงเขาจะไม่รู้แต่เขารู้สึกว่าเขาจะต้องเรียนรู้ความรักความสัมพันธ์ เพราะว่าเป็นคุณ เพราะว่าเป็น the one ของคุณ คุณกำลังได้เจอคนที่ใช่ คุณกำลังได้เจอ the one คุณกำลังได้เจอเนื้อคู่ของคุณจริงๆ รักแท้บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น อะไรบางสิ่งบางอย่างจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันมหัศจรรย์นะคะ มันมหัศจรรย์ มันแปลก มันเป็นเหมือนราวปาฏิหาริย์ในความรักแท้ที่กำลังจะเกิดขึ้น มันมีเรื่อง intuition บางสิ่งบางอย่างที่คุณได้รับรู้ ความสุข แรงสั่นสะเทือน อารมณ์ความสุข emotional ที่มันรู้สึก happy มีความสุขมากๆนะคะ ใครบางคนเข้ามาหาคุณ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณนะคะ หรือว่าอายุไล่เลี่ยกัน แต่ว่ามี energy ของความเป็นคุณวุฒิคุณวุฒิวายุที่สูงมากๆนะคะ เขาเรียกว่าคุณวุฒิวายุทางจิตวิญญาณที่สูง ถึงแม้ว่าเขาจะอายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ตามนะคะ แต่อีกมุมนึงคือเขาอายุมากกว่าคุณนะ อาจจะสิบปีขึ้นไปก็ได้เช่นกันนะคะ เราเป็นระดับระดับผู้ทรงอิทธิพลนะคะ มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ ทำงานเก่งขยัน เป็นผู้รู้ มีความรู้ มีความสามารถพิเศษ มีวิชาในตัวเอง เขาเรียกว่าเก่งมีความสามารถนะคะ แล้วก็เป็นพลังของ Divine Masculine ที่คนเนี้ย ถ้าคุณได้เจอ มันจะมีบางอย่างที่หยุดนิ่งกันออกไปนะ มีการหยุดนิ่ง มีการแยกห่าง มีการแบบไม่ได้ติดต่อกัน อาจจะเป็นพลังงานของ Twin Flame ก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ Strength the Star นะคะ The Hierophant นะคะ คุณกำลังได้เจอความรักที่ที่พิเศษมากๆ แล้วก็สวยงามมากๆ อย่างที่คุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียว คุณกำลังได้เชื่อมโยงพลังงานความรักผูกพันของใครบางคนที่เป็นอัศวินไม้เท้านะ พลังแห่งไฟนะคะ คนคนนี้มาพร้อมกับความเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ที่ยิ่งใหญ่ในความรักความสัมพันธ์ เซอร์ไพรส์ของนักล่า เรียกได้ว่าบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของเขานั้นถูก ถูกป้อนมานะคะ ถูกกำเนิดเกิดมาให้ปกป้อง เป็นผู้ปกป้อง เป็นผู้ดูแล เป็นผู้คุ้มครองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปกป้องบริวาร ดูแลบริวาร หรือว่าดูแลครอบครัวเป็นเสาหลักของครอบครัว หรือว่าเป็นความรักก็เป็นผู้นำครอบครัวนะ ทำงานหาเงิน สร้างเนื้อสร้างตัวดูแล คนรักดูแลลูกแบบนี้นะคะ เป็น energy ที่ดีมากๆ และเป็นคนที่มีไฟมีพลังนะคะ ผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายในชีวิต แต่เขาแบบเป็นคนที่สู้ สู้ชีวิตมากๆนะคะ The Death เกิดขึ้นเนี่ยแหละค่ะ มันเป็นพลังงานบางอย่างที่จบเพื่อเริ่มต้นใหม่กับบางสิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีเรื่องราวมหัศจรรย์เกิดขึ้นในความรักที่คุณกำลังได้พบเจอ นั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะเจอใครที่เขาพิเศษมากๆ แล้วก็ไม่เหมือนใคร จนบางทีบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าลังเล รู้สึกว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่ แต่วันเวลาจะพิสูจน์ให้คุณรู้นะคะ รู้ว่าเขาคือใช่หรือไม่ใช่อะไรยังไง เพราะจากไกด์ของ ดี วาย ไกด์จากของจาก Angel หรือว่าสัญชาตญาณในตัวตนของคุณนั้น ที่มันเริ่มที่จะได้เรียนรู้บางอย่างในตัวเองนะคะ ได้แม่นขึ้นในทุกปีทุกปีนะคะ มีบางสิ่งบางบางอย่างมายืนยันในยืนยันกับคุณให้ได้รู้ เช่นอาจจะเป็น Earth Sign Nature Sign หรือว่า Angel Number หรือว่า ดี วาย หรือว่า Spirit ในตัวตนของคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็ใครบางคนกำลังจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เป็นการกลับเข้ามาในเรื่องของการ commitment กันเกิดขึ้นนะคะ เขาเรียกได้ว่าบางท่านพบเจอคู่ที่มหัศจรรย์มากๆเลยระหว่างกันและกันนะคะ เพราะว่าขึ้นเป็น The Star แล้วก็ The Hierophant คู่ที่เกิดมาเพื่อกันและกัน คู่ที่เกิดมาเพื่อสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยกันพิเศษมากๆเพื่อโลกใบนี้ เขาเรียกว่าอาจจะเป็นพลังงานของ Twin Flame ที่มีภารกิจร่วมกันนะคะสำหรับหนึ่งคู่ที่ที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ และอีกหลายๆท่านคุณกำลังเจอเนื้อคู่ soulmate จริงๆ เพราะฉะนั้นออกไปตามหาความสุขของคุณนะคะ ด้วยการท่องเที่ยวนะคะ ด้วยไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆของคุณจะทำให้คุณได้พบเจอกับเขาคนนั้นนะคะ แล้วก็เชื่อในสัญชาตญาณของคุณเองนะคะ อารมณ์ความรู้สึกความโรแมนติกของคุณ จะนำพาให้คุณได้เรียนรู้กับความรักที่ที่เดินก้าวเข้าไปสู่การตื่นรู้ด้วยกันนะคะ การเป็นไม่ว่าความแตกต่างของคุณจะระดับไหนก็แล้วแต่ แต่มันจะรู้สึกว่ามีความยินหยางกันเกิดขึ้น พากันเข้า พากันไต่ระดับความรักความสัมพันธ์ไปสู่ความสัมพันธ์ที่ยิ่งใหญ่ ไปสู่ความรักความสัมพันธ์แบบโรแมนติกนะคะ แล้วไปสู่ความรักความสัมพันธ์แบบว่าคุณไม่เคยได้ได้ได้ดูแลนะคะ คุณไม่เคยถูกดูแล คุณไม่เคยถูกปฏิบัติกับใครอย่างนี้มาก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำความรู้สึก ความคิดถึง การรอคอยนะคะ นี่แหละค่ะ คนที่ คนที่คิดถึงคุณแล้วก็รู้สึกถึงคุณ นั่นก็คือพลังงานของ soulmate นะคะ ที่เขากำลังเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะได้พบเจอพบรักกับเขาคนนี้อย่างไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ และพลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่างของความมหัศจรรย์ของความรักของ Twin Flame หรือว่า Soul Connection Soul Contract คุณจะพบเจอเรื่องราวมหัศจรรย์บางสิ่งที่กำลังที่จะเกิดขึ้น การกลับมาของใครบางคนนะที่นำทางด้วย ดี วาย นั่นเองค่ะ สวยงามมากๆ ขอพลังงานความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ Picture มีคนคิดถึงคุณมากนะคะ missing you look at you นะคะ look looking at picture นะคะ ดูรูปคุณส่องคุณนะ มีใครต้องการคุยกับคุณคะ love call นะคะ message of love thinking of love informing love informing you นะคะ เขาอยากรู้เกี่ยวกับคุณมาก คุณจะได้รับการติดต่อจากเขาคนนี้อาจจะเป็นทางข้อความก่อนนะคะ ทางข้อความก่อน ก่อนที่มาเจอกันนะคะ ในเดทแรกนั่นเอง หรือว่าคุณกำลังได้เจอใครบางคน เขากำลังรอจังหวะค่ะ ที่จะได้ส่งข้อความหาคุณ นัดเจอคุณนะคะ นัดพบกับคุณนั่นเองค่ะ เพราะว่ามีคนที่คุณเจอแล้วว่าคิดถึงคุณ อยากติดต่อ อยากสื่อสารพูดคุยกับคุณด้วยนะคะ Not enough ค่ะ ว้าว มีความอีโก้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์อยู่ตรงนี้ เห็นพลังงานอีโก้ เห็นพลังงานแบบอะไรห่างๆ นิ่งๆ กันเกิดขึ้นนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Not today นะคะ Still upset not dealing อืม อาจจะมีอะไรงอนๆกันอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะคะ เหมือนไม่ใช่ เหมือนไม่ใช่วันนี้หรือเร็วๆนี้ที่คุณจะได้รับการติดต่อหรือว่าได้รับการพบเจอกับใครบางคนนะคะสำหรับบางท่านนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่ามันมีบางอย่างที่แบบมีความอีโก้บางอย่างอยู่ มีความแบบ มีความกลัวบางอย่างอยู่นั่นเองนะคะ เหมือนกับว่าต้องการคำตอบอะไรบางอย่างให้แน่ใจมากกว่านี้นะคะ Camera Coffin นะคะ Making memory learn from the past ก็ new beginnings rebirth and transition อย่างที่บอกค่ะ มันมีบางอย่างที่จบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ เหมือน เหมือนบาง บางพลังงานเป็นเรื่องของบางสิ่งที่ ที่ถอยห่างกันเพื่อที่จะเข้าใจเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น เพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่กันอีกครั้ง เพื่อที่จะได้เคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างกันเกิดขึ้นเมื่อพร้อม เมื่ออะไรบางสิ่งยังไม่ ยังไม่พร้อมอะค่ะ ปล่อยไปก่อนนะคะ ถ้า ถ้าอะไรที่กำลังทำให้คุณได้เรียนรู้ว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งที่ใช่ไม่ใช่ หรือว่ามันมีประเด็นมี toxic อะไรปัญหาอะไรก็ตามแต่ช่วงระยะเวลาที่ห่างนี่แหละค่ะ มันจะทำให้เราได้ ได้เข้าใจ ได้เรียนรู้ ได้คิดทบทวนกับสิ่ง สิ่งที่ ที่เราและเขาคุยกัน สิ่งที่เราและเขาอะเคยเจอกันแล้ว แล้วคุยกันว่ายังไง มันจะได้ทบทวนในช่วงเวลาที่ห่าง ที่มีประเด็นมีปัญหานี้แหละค่ะ แล้วมันจะกลับมาอีกครั้งเนี่ยนะคะ มันจะไปต่อได้ไม่ได้เนี่ย มันจะมีการกลับมาแล้วก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้งว่ามันจะเป็นไปยังไงนะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ใช่วันนี้ที่ได้คุยกันได้เจอกัน แต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คลายกันแล้วนะคะ ผ่อนคลายกันแล้ว เข้าใจบางอย่างแล้ว ตกผลึกอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นกับคนที่ ที่คุณเจอนะคะ ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ เห็นไหมคะ Twin Flame ที่รู้สึกเลย เพราะว่าบางท่านเป็นพลังงานของ Twin Flame นะ ความหยินหยาง Balance Union นะคะ Blowing Kiss Unconditional Love ค่ะ Giving and Receiving นะคะ Giving and Receiving สวยงามมาก ๆ เลยค่ะ พลังงานของความรักที่ไม่มีเงื่อนไข Twin Flame ที่บอกว่า Love ออกมา confirm อีกแล้วนะคะ ความรัก ย้ำอีกครั้ง Self Love นะคะ Unconditional Love ใบนี้ก็ Unconditional Love เช่นกันนะคะ รับคุณจะได้รับ คุณจะได้ให้ผลัดกันรับ ผลัดกันให้กับพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่ก่อเกิดในเรื่องของ Twin Flame ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ความกลัวความห่างนะคะ บางอย่างจะทำให้คุณได้มีจิตวิญญาณที่ทบทวนนะคะ ในเรื่องของเอ่อหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความเป็นจริง หรือว่าพลังงานทางจิตวิญญาณ การตื่นรู้ความเข้าใจบางอย่างในความสัมพันธ์ที่เป็นรักที่ลึกซึ้งนะคะ ความกลัวความอีโก้ ความใจร้อนอารมณ์บางอย่างที่จะปลดล็อกนะคะ ปลดล็อกที่คลายออกไปให้เกิดความรักที่ไม่มีเงื่อนไขเกิดขึ้นของพลังงานของ Twin Flame เพราะฉะนั้นเขารู้สึกถึงคุณแล้วก็คิดถึงคุณ แล้วก็รอคอยการกลับมาพบเจออีกครั้ง เมื่อถึงจังหวะวันนั้น เพราะว่าเกิดในเรื่องของ not today ใช่ไหมคะ Still obsessed บางอย่างมันอาจจะยังขจัดเรื่องราวของอะไรบางสิ่งยังไม่ได้นะคะ เพราะว่า not enough นั่นเอง ego and fear นะคะ ความกลัวแล้วก็ความ ego บางอย่าง อาจจะด้วย part ความเสียใจเจ็บปวดนะคะ ระหว่าง Twin Flame คุณและเขา แล้วก็ได้แต่รู้ดูดูรูปแล้วก็คิดถึง แล้วก็รอคอยจังหวะที่จะได้ได้พบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นพลังงานที่คุณยังไม่ได้เจอ แล้วก็คุณกำลังได้เจอเขาคนนั้น เพราะฉะนั้นคุณกำลังเจอหรือคุณเจอแล้วก็ตาม ทุกอย่างคุณต้องใจเย็นในความสัมพันธ์นะคะ สัญชาตญาณความรู้สึกของคุณจะบ่งบอกคุณทีละ step ในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ในเรื่องราวของความรักคุณจะได้เรียนรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณและก้าวเข้าไปสู่รักความรักที่ไม่ไม่มีเงื่อนไข ความรักที่แตกต่างในความสัมพันธ์ ความรักคุณจะต้องเรียนรู้แล้วก็จะได้จะได้ประสบความสำเร็จกับความรักด้วยตัวคุณเองจริง ๆนะคะ แล้วก็ขอย้ำเตือนในเรื่องของพลังงาน Twin Flame เป็นเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง มีการเดินทางของจิตวิญญาณนะ เพราะฉะนั้นมันลึกซึ้งมากๆ แต่อะไรก็ตามแต่นะคะ บนพื้นฐานความเป็นจริงหลักการนะคะ วันเวลาทุกอย่างจะพิสูจน์ให้คุณได้รู้ว่าเขาคนนั้นคือใช่หรือไม่ใช่นะคะ ขอพลังงานความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ Retreat Playfulness ค่ะ Release your ex คุณจะได้ เขาเรียกว่าใช้ความสุขความสงบไปกับความรักความสัมพันธ์ในบั้นปลายชีวิตนะคะ กับใครบางบางคนที่คุณรอคอยและคิดถึงพลังงานของความรักแท้จริงๆ Playfulness ค่ะ ความรักที่เกิดเรื่องของการเฉิดฉายในเรื่องของ Spirit แล้วก็ Shine นะคะ Release your ex it's time to the time has come to clear your energy นะคะ คุณต้อง clear energy ของคุณเอง ปลดปล่อยความอีโก้ ปลดปล่อยความกลัว ใช้ emotional freedom ความรู้สึกความรัก รู้สึกว่าถ่ายทอดออกไปนะคะ แล้วก็รู้สึกรับดึงดูดเข้ามา เมื่อคุณรู้สึกว่ามีความมีความสุข มีความ happy กับสิ่งที่คุณมีตอนนี้ นั่นแหละ พลังงาน Infinity แรงดึงดูดสะเทือนที่คุณสนใจใส่ใจตัวเอง คุณจะยิ่งดึงดูดความรักที่เป็นเหมือนตัวตนของคุณเข้ามา Getting to know each other children healing family issues let your friend help you ค่ะ Flirt คุณจะได้เรียนรู้นะคะ เรียนรู้กับความสัมพันธ์ สิ่งที่คุณจะได้เจอ การเรียนรู้กันและกันไม่มีที่สิ้นสุด Children บอกเลยค่ะว่าความรักของคุณ ไม่ว่าคุณจะอายุไหนวัยไหน แต่เริ่มต้นจากเด็กน้อยวัยใสๆที่ไม่รู้จักความรักเลย รัก Puppy Love นะคะ แล้วก็ Healing Family Issues ค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่ามีปมอะไรเกี่ยวกับครอบครัว Your love life นะคะ benefits as you forgive your parents ความรักของความรักของคุณสะท้อนส่งผลในเรื่องของการให้อภัยกับครอบครัวของคุณ ถ้าคุณมีปมอะไร เพราะฉะนั้นให้อภัยกับครอบครัวนะคะ ไม่เช่นนั้นบางอย่างมันจะมันจะไม่ถูกปลดล็อกในในตัวคนในตัวตนของคุณ Let your friends help you นะคะ คนคนนี้อาจจะมาจากเพื่อนคุณที่แนะนำหรือว่าช่วงนี้ถ้ารู้สึกว่า enjoy นะคะ หรืออะไรบางอย่างก็ enjoy กับเพื่อนได้ มีพลังงานความสุขกับเพื่อนได้ Flirt การจีบการเริ่มต้นนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นให้เริ่มจากเพื่อนดีที่สุดเลย เรียนรู้รู้จักกันแบบเพื่อน deception นะคะ ดูดีๆว่าใครคือคือสแกมเมอร์มิจฉาชีพกันแน่นะคะ ถ้าคุณกำลังได้คุยใครอยู่นะ หรือว่าพลังงานของคุณรู้สึกว่าเขาคือใช่ไม่ใช่หรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ คือบอกได้เลยค่ะ พลังงาน พลังงานบางอย่างทำให้คุณสับสนนะคะ ระหว่างคนที่ใช่กับคนไม่ใช่นะคะ True love รักแท้ที่คุณจะได้เรียนรู้ เรียนรู้ตั้งแต่ไม่รู้จักคำว่ารัก กลายเป็นรัก puppy love กลายเป็นรักวัยรุ่น กลายเป็นรักแบบผู้ใหญ่ กลายเป็นรักที่ไม่มีเงื่อนไข แบบเป็นรักนิรันดร์แบบไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นปลดปล่อยอารมณ์ความรู้สึกพลังงานของคุณให้ True Love ขึ้นมานะคะ เป็นความรักแท้ที่คุณจะได้เจอ เพราะฉะนั้นรักสัญชาตญาณของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Unrequited Love ความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุดที่กำลังจะเกิดขึ้น สวยงามมากๆนะคะทุกคน Divine Masculine เมื่อคุณเจอพลังงานที่เป็น spiritual connection soul contract บอกเลยค่ะว่ามันพิเศษและวิเศษมากๆ ถ้าคุณเข้าใจนะคะ เข้าใจโดยการที่คุณรักและใส่ใจตัวคุณเอง รักตัวคุณเองนะคะ ปรับอารมณ์ emotional freedom ของคุณเป็น เป็นเพลงรัก เป็นความรู้สึกการหลงรักตัวเอง คุณจะดึงดูดความรัก คุณจะเข้าใจ ถ้าคุณเข้าใจความรักของความ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขจริงๆ การเป็นผู้ให้ หรือว่าการเป็นผู้ ผู้ตามที่ดีและผู้ให้ที่ดีนะคะ คุณจะได้เรียนรู้อะไรบางสิ่งอย่างที่มัน special มากๆของ True Love ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในเรื่องราวความรักนะคะ แล้วก็คุณกำลังถูกเซอร์ไพรส์กับความรักที่แบบ บูมมากๆ เกี่ยวกับรักแท้ที่คุณรู้สึกว่าคุณรอคอย แล้วก็เป็นคนที่ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคนนี้แหละคือคนที่ฉันตามหามาทั้งชีวิตเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ